สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับโหมดของเอ่อ Carano Chess นะครับ คอมโบวันนี้ครับที่ผมจะมาเล่นผมว่าจะเล่นเป็นคอมโบไอ ลงเป็น Norman สักสามตัวแล้วก็เป็น Battlemage สี่ตัวนะครับ ผสมกันไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆหาตัวละครดูนะครับ โอ้ไอเทมมาทางสายตีธรรมดาด้วยนะครับ พอดีมันลงได้เป็นเห็นปะมันลงได้เป็นอันนี้พอดีนะเราก็ลงไปก่อนนะครับ ตัวละครจะไม่ค่อยมาเพื่อนก็เดี๋ยวค่อยๆหานะครับ ก็ลงตัวละครที่เราจะเล่นไปก่อนนะครับ ใช่ปะอ่าพอผมจะเล่นแบบนี้ปั๊บมันมีไอเทมตีธรรมดามาเพราะฉะนั้นแล้วยังไงเราก็ต้องหาเทลนาร์ดนะครับ ให้เจอนะครับ ลงไปก่อนนะครับตอนนี้ลงไปก่อนตัวละครไหนที่คิดว่าอยู่ในแผนนะครับ รอเลี้ยวนี่ขอให้มันได้ตีสักทีหนึ่งนะครับ เห็นปะก็ทำ damage ได้เนาะอย่างน้อยก็คือทำ damage ให้เขาแบบเจ็บเยอะที่สุดนะครับ ประเด็นคือตัวตัวสำคัญผมจะหาฟลอเรนติโนเจอได้บอกนี่นี่แหละครับต้นเกมนะครับตัว key man เลยนะครับ เจอเซฟิล่ามาก่อนก็เก็บไว้ก่อนนะครับเซฟิล่านะครับ ชื่อ ปรับ มันต้องมีเทพพลังงานมาช่วยทีมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราออกสกิลช้ากว่าชาวบ้านเขามันก็มีโอกาสแพ้อยู่ดีนะครับ โอ้ไอเทมเกาะ ถามว่าดีไหมก็ดี ถามว่านะก็ไม่ได้แย่มากนะครับ โหไม่เจอเลย ไม่เจอเลย งั้นก็ต้องเล่นแบบตัวละครแบบ สู้แบบมีตัวละครแหละครับถ้างั้นนะ ตัวนี้ยังเลือดเยอะกว่าเลยครับนี่ เอาลงไปก่อนนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ก็คงจะแพ้อยู่ดีแหละครับเรื่องตรงนี้แต่ว่าให้มันแบบเสียเลือดน้อยที่สุดนะครับ โหฟลอเรนติโนมาตรงกลางด้วย โอ้โหไม่ตายด้วยนี่แหละคือความความโหดของฟลอเรนติโนนะครับช่วงต้นเกม ขออีกตัวนึงไม่ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยเลย อือหือ อ่ะลุ้นเคียวแล้วกัน ก็ยังดีนะครับเผื่อเราเจอเทลนะหรือเจออะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้คือผมแพ้ต่อเนื่องสี่รอบแล้วนะครับเพราะตัวละครไม่ออกนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยอยากกดด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสที่เจอมี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ งั้นเราสุ่มดูก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ก็ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปเลย ลงมาสองล้อเลี้ยวแหละทั้งนั้น เผื่อเจอเทลนานะผมเอา เอาอ่ะคลิกซี่มารอเลยนะครับ รอเลี้ยวขอมันใช้สกิลคนละรอบปุ๊บนี่แรงนะครับ อ่าโอเค รอบนี้น่าจะไหวดูแล้วน่าน่าจะไหว โอ้แต่เขามี ไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้พอดี โอเค ก็รอดไปอีก รอดไปก่อนนะครับ เทิร์นหนึ่ง อ่า ได้มาแล้ว เอาตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน จะลงให้มันเป็น Battle Mage แบบครบเต็มรูปแบบนี่แหละ จริงๆตอนนี้เราต้องหาไอ้ Battle Mage อีกตัวหนึ่งนะไอ้หา Norman อีกตัวหนึ่งมาลงก่อนนะ ตัวที่ผมต้องการคือผมต้องการ ฟลอเรนติโน แต่ผมหามันไม่เจอไง หรือไม่งั้นก็เอาลงลงมา buff ตัวของ ลอเรียลไปก่อนนะครับ ตัวสำคัญทีมเราคือลอเรียลนะครับ ไม่ใช่ตัวอื่นเลย ตัว damage หลักเลยนะครับตอนนี้นี่ เห็นปะยื้อโหดเฉยนะครับ จินนามันพอใช้ skill ปั๊บมันมันจะมีเกาะเห็นปะมันจะเป็น buff เกาะขึ้นมา นี่ได้แล้วเพื่อน จังหวะนี้เราต้องหา อ่าอะไรนะ นี่ไงเพื่อนเทลมา
The universe unfolds around. I will see my destiny to the end.
คลิกซี่ลงไม่ทันคิดไม่ โอ้โห ตาย เดี๋ยวรอบต่อไปต้องเอาเป็นคลิกซี่ลงแล้วนะครับ น่าจะชนะได้นะ ดูแล้ว โอเค ชนะสามรอบติดแล้วครับตอนนี้ เริ่มมีหวังแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มมีหวังแล้ว อันนี้ไงทูเรนมา ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ
The door to another dimension opens now!
นี่เห็นปะก็จะมี buff มาช่วยฟลอเรนติโนนะครับ ช่วยทุกตัวแหละของทีมเรานะครับ เอาลืมเปลี่ยน item ดีแต่ turn นี้มันมันเป็น turn ไอ turn หา item นะครับ ก็เลย ไม่ใช่อะไรแบบปัญหาใหญ่นะครับ ก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดเนาะ เดี๋ยวเรา late game เราเอาให้เทรนได้นะครับทีมนี้
And heaven's will.
Hmm, that's Shall I compare thee to a
ก็พยายามลงตัวให้มันมีประโยชน์กับทีมนี่แหละครับ มากที่สุดนะครับ โอ้โห เทล เทลเราเจอสกิลสวนมาก็เจ็บ เจ็บพอสมควรนะ แต่ว่า ชนะได้ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมชนะต่อเนื่องมาสามรอบนะครับ โอเค เราสามารถเกี่ยวขาที่หนึ่งลงมาได้นะครับ ถือว่าไม่เลวนะครับ นี่เพื่อนไอเทมทีเด็ดมาแล้ว จริงๆดีทั้งดีทั้งสามชิ้นเลย เน้นเน้นไอเทมพลังงานเป็นหลักนะครับ ใช้หาตัวที่มันจะต่อยอดให้กับทีมได้นี่แหละ จะคุ้มกว่านะครับ
Am heaven's will.
ทูเลน
I feel alive.
อ่าจินนาผมจะใช้ตัวเดียว โอ้ตัวนี้อีกอีกตัวหนึ่งผมลืมแรดนะเพื่อนแรดยังหาแรดไม่เห็น ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เล่นตัวตามที่มีนี่แหละ สามารถเปลี่ยนได้ได้ตลอดเวลานะครับ นี่ขอแค่ผม โอ้โหตัวไอเทมสะท้อน แต่น่าจะไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเค อ่า ชนะต่อเนื่องมาห้ารอบ เดี๋ยวแรดแรดเอาจะเอามาเป็นตัวส่วนผสมของบัตแบบบัตเทอร์เมดไง เราจะได้ประหยัดตัวนะครับ อ่าคลิกซี่นี่เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆลงนะครับ บัตเทอร์เมดเราก็ยังไม่ครบอยู่ดี
Master of the secret martial art.
โอเค ลงแบบนี้ก็ได้เพื่อน แบบนี้ถือว่าได้ตัวละครครบนะครับ ได้เพิ่มมาอีกคอมโบหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือตัวละครมาสวยแล้ว ตัวละครมาสวยแล้ว ไอไอเทมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ มีไอเทมพลังงาน สองชิ้นนะครับ มีเคียวด้วย เอาไปยืดสถานะนะครับ ตอนนี้ขาดตัดเลือดนะเพื่อน ขาดตัดเลือด เผื่อเราเจอโบขาดไง ต้องมีตัดเลือดนะครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มรวยแล้วตอนนี้ เริ่มรวยสุดๆแล้ว ชนะต่อเนื่อง
I can bench press forty gold bars.
อ๋อนี่ไงเพื่อนแรดมาแล้ว แรดเอา มันจะเป็นเหมือนเสมือนตัวฟรีแหละตอนนี้นี่ ให้ความสำคัญในการดันเลเวลทีมขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โห นี่ตีซีเนียลไม่เข้ารอบรอบนี้น่าจะแพ้นะเพื่อนเราไม่มีตัดเลือดนะครับ ยอมนะครับ ยอมจริงๆนะครับ ไม่มีตัดเลือดมันตีเขาไม่เข้าไง เอาแต่ก็ไม่แน่เพื่อนเราเราตีเร็วกว่าปะไอเทมสามชิ้นอยู่ที่เทลนาร์ดนะครับ โอเคแลดมา
I'll let my fists do the talking.
ระหว่างที่เรารวยๆนี่รีบเร่งเร่ง speed ขึ้นดีกว่านะครับ เทลนี่เทลนานี่คือเป็นเป็นสายซอยรัวๆแล้วครับนี่ ซอยรัว stun รัวๆนะครับ ซีซีเพียบนะครับ ขอไอเทมพลังงานนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเคเลย รอเรียวก็เอาไปเท่านี้แหละ ถ้าได้สามดาวก็โอเค แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ อืมถือว่าก็ได้อยู่นะ
I can bench press forty gold. The door to another dimension opens.
ดิเลกมา โอเค
This
Water is the or master of the secret. I will.
นี่เพื่อนเราได้ Battle Mage ครบเซตแล้วตอนนี้
Did the world nurture magic?
โอเค ถือว่าครบเซตแล้วครับทีนี้ อ่า ตัวนี้เราก็จะไม่ใช้นะครับ จินนาก็จะไม่ใช้นะ เดี๋ยวขายจินนาทิ้งไปเลยนะครับ อาจจะเป็นดีเลกหรือไม่ก็รอเลี้ยวนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าไอเทมไม่ไม่เพียงพอใช้รอเลี้ยวจะดีกว่าเนาะ นี่ชนะต่อเนื่องเจ็ดรอบครับตอนนี้ สบายแล้ว ไหลยาวๆนะครับ ตอนนี้ไหลยาวๆเลย เธอหน้ามีไอเทมอีกก็ไอเทมพลังงานมาก็จะดีมากๆนะครับ ทอยอะไรแบบนี้ครับ ตายเกิดนะครับ บีด โอ้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เอาตีเร็วแล้วกัน เซฟิล่า เอาไว้แค่หนึ่งดาวก็เพียงพอนะครับ บางตัวบางตัวก็ใช้แค่นี้แหละ ดาวเดียวก็เพียงพอนะครับ ชิบไม่เจอเทน แต่ว่าสลับตัวละครไม่ทันแล้วก็เงินมันไม่เงินมันไม่พอได้แหละ ผมที่ผมอัพเต็มขึ้นไปก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะเจอเนี่ยครับนะ เราจะเจอโอกาสเจอฮีโร่ห้าเหรียญเยอะขึ้นไงครับฮีโร่ห้าเหรียญฮีโร่สี่เหรียญนะครับผมก็เลยอัพขึ้นไปก่อนเลยนะครับ โอเคชนะต่อเนื่องแปดรอบเก้ารอบแล้วตอนนี้สบายแล้วครับตอนนี้ ไหลยาวๆนะครับ นี่พออันนี้ตัวนี้มาปั๊บลอเรียวมันจะใช้ skill ถี่ขึ้นนะครับ ถี่ขึ้นจะจัดเลย ผมว่าเอาเป็นลิเลน่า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 จะ work กว่าดีเลกนะอย่างน้อยเราตึงศัตรูไปหนึ่งตัวเลย
The universe unfolds around me. Don't worry, I won't bite. Go on, amuse me.
This
Water is the only
victory.
I will go on.
โอเค turn หน้าได้นะครับ ล็อกไว้กันเงินไม่เงินไม่พอนะครับ มีแค่รอเลี้ยวมีไกอาบอกเลยว่ายืนนานแล้วแหละตอนนี้เอ้ยไม่ใช่แค่ไอ้เทลนาร์มีไกอานะครับแค่นี้เราก็ยืนนานแล้ว ก็เหลือแค่เปลี่ยนเผ่าอันนี้เฉยๆนะครับเปลี่ยนนอร์แมนนะเดี๋ยวผมหาเทนก่อนตอนนี้ผมยังหาเทนไม่ไม่เจอนะครับ
What is my target? The universe unfolds around me.
โอ้เพื่อนนี่มันโคตรพลังงานเลยเนี่ย ชิ้นหนึ่ง เทลเทลเทล อ่ะเราสละรอเลี้ยวทิ้ง
The universe unfolds around
นี่ไงเพื่อนมาแล้วเทน อ๋อก็จะสละแอนเนตทิ้งนะครับทีนี้ อาจจะสละไกอาไปให้เทนด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าไอเทมเราเดี๋ยวดูไอเทม turn ที่ยี่สิบก่อนนี่แหละว่าจะเป็นชิ้นไหนนะครับ ถ้าได้ทอยทอยก็ต้องเอาสละมาให้โบขาดอยู่ดีนะครับ ก็ต้องพยายามแบบให้แบบไอเทมให้มันเหมาะกับตัวละครนะครับ ทุกๆตัวมีไอเทมสำหรับ ตัวเองอยู่แล้วนะครับ
Justice reigns supreme. Knights, to me!
โอเค ล็อกไว้นะครับ เอ่อจริงๆ fighter เราอาจจะสลับออกก็ได้ก็ดูอีกดูอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ว่าจะเอาเป็นตัวไหนนะครับ อ่าสลับเป็นอันนี้ดีกว่าเพื่อนผมผมว่าเนี่ยเนาะเป็นอิลูเมียเนาะ นี่เนาะเป็นเป็นอิลูเมียพอดีมาไง ยอมยอมเสีย fighter แต่ว่าเราจะได้เป็น demigod สามนะครับ คุ้มกว่านะครับ
You seek my power.
เคียว
Power and glory shall be mine.
เห็นปะ ก็ถือว่าเป็นอีกคอมโบหนึ่งที่ลงตัวพอดีนะครับเห็นปะก็จะได้เป็น สี่ Battlemage สาม Demigod นะครับ มี Norman ด้วยมีเห็นว่ามันจะเป็นคอมโบผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งมี buff Ninetales นะครับ buff หลายๆ buff ที่เอามาสนับสนุนทีมเรานะครับ ตอนนี้ก็คือหายไปอีกคนหนึ่งนะครับ ไอเทมไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรอบนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นไอเทมชิ้นอื่นไหมนอกจากไอ ชิ้นนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับได้ชิ้นนี้ ตัวไหน work กว่ากัน ก็ค่อยๆหาไอเทมนะครับทีนี้
I can bench press forty gold bars.
วัวขาดมาสองดาวแล้ว ผมเอาตามนี้เลยแล้วกันแต่ว่าวัวขาดก็จะใช้ใช้ skill มาถึงปั๊บใช้ skill ได้เลยนะครับ มันก็จะเหมือนยื้อไปอีกนะครับ ยื้อไฟออกไปอีกนี่แหละ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือความโหดเลยนะ โอเคเพื่อนรอบหน้าเราจะได้หลายๆตัวเข้ามานะครับ ทั้งแรดสองดาวแล้วก็เทนเต็มที่นะครับตอนนี้ โอ้เพื่อนไอเทมทีเด็ดมาแล้ว สมุดเขียวแล้วก็สลับออกไปให้ตัวไหนดี ปึ๊บ เห็นปะเทนครับ ตัวทีเด็ดเลย เราเจอกับหกนอร์แมนนะครับนี่เราเจอคนนี้นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ นี่ครับเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วครับ ตัวตัวละครคือมันขาดมากนะครับ ขาดลอยสุดๆ ผมไม่ค่อยอยากกดดูกดดูเมื่อไหร่เครื่องผมมันชอบบั๊กนะครับ บั๊กสกิล โอ้ไอเทมพร้อม สุดๆ
I am heaven's will.
น่าจะสู้กันอีกยาวอยู่ครับ น่าจะ turn ที่ยี่สิบหกนะครับถึงจะจบนะครับ โอ้โหเห็นปะลิเลน่าผมใบ้ตัวของเทนเขาพอดีนะครับ เรียบร้อยเลยนะ ปรับ อ่า ขาดลอยเพื่อน น่าจะไม่จบ สี่สิบ กว่าแต้มหรอก น่าจะเป็น turn ที่ยี่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเรา turn ที่ยี่สิบหกเราใส่หมดหน้าตักเลยครับ ทีนี้ จุดเด่นก็คือปะต้นเกมมาปั๊บผมได้สาม สามสิบห้าพลังงานนี่แหละ มันก็เลยโหดนะครับ มาถึงปั๊บใช้ skill ได้ทันทีนะครับ ได้หลายตัวนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ลุ้นนี่แหละ ตัวที่เหลือนะครับ ลุ้นเทลสามดาว ลุ้นลีเลน่า แล้วก็ อ่า อิลูเมียให้มันครบนะครับ อันนี้มันจะฟื้นฟื้นฟูแค่เผ่า Battlemage เนี่ย ก็จะมีผลเฉพาะพวกกับ Battlemage สี่ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ skill บ่อยๆนะครับ นี่ turn หน้า turn หน้าเราใส่หมดหน้าตักกันนะครับเผื่อเจอเทลนะสามดาวนะครับ ตัวละครผมจะไม่ขยับแล้วกันเอาตามนี้แหละ มัน work แล้ว โอ้เนี่ยมันโคตร item เลย
And heaven's will. You seek my pardon. And heaven's will.
อืมเพื่อนขาดรอเลี้ยวสองตัววะไม่ได้ ไม่ได้สักตัวแล้วครับตอนนี้ เงินหมดแล้วแต่ว่าน่าจะจบแล้วตอนนี้ turn ใช่ไหมชนะต่อเนื่องสิบหกรอบนะครับ จบพอดี โอ้โห โดนลิเลน่าเขาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ กองหน้าเรายังแข็งอยู่นะครับ ชิปอ่า skill รัวๆเพื่อน <laughs> โบขาดไม่ได้ขยับเลย ก็ถือว่าจบสวยนะครับ รอบนี้เห็นไหมความโหด สุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ลงตัวแล้วก็ใช้ฮีโร่แบบประหยัดนะครับ มีมี combo มี ซี ซี มีอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ item ดีด้วยนะครับ อ่ะจบได้นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำคอมโบหลักๆที่ใช้เฉยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย